ครับสวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่ผมต้อม Ramintra เช่นเคยครับวันนี้เราอยู่กันที่คาเฟ่ผีจังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะ อันนี้ครับผมตอนนี้ผมก็กำลังจะเดินทางเข้าไปด้านในคาเฟ่นะครับผมดูศิลปะครับผมระหว่างทางเข้านะเป็นโอ่งมังกรหรือโอ่งแดงโอ่งโบราณเรานี่แหละแล้วก็มีภาพนะครับผม วาดอยู่ทุกๆโอ่งเลยนะฮะ แล้วนี่ครับผม โอ่งผีนะฮะ ไม่รู้ผีน่าจะเป็นผีญี่ปุ่นนะดูทรงนะครับ ป่ะอันนี้เราก็ เดินเข้าไปนะครับผมจุดที่ทุกคนมาแล้วต้องถ่ายรูปนะครับผม คือตรง นี้นะครับชิงช้า แล้วก็ตรงนั้นแหละ <laughs> จะพูดไม่ได้นะครับเดี๋ยวพลาดพิงนะครับผมอันนี้เราก็ ให้ หวานใจผมนะครับผมนั่งชิงช้าเพื่อจะถ่ายรูปตรงจุดนี้นะฮะ นี่ครับบรรยากาศโดยรอบนะครับผมก็ส่วนมากก็ประดับด้วยโอ่งนะฮะเป็นส่วนมากนะฮะ แล้วก็มาเช็คอิน นะครับผมช่วงนี้ ก็เป็นช่วงปีใหม่เนาะคนก็กำลังจะทยอยกลับกันอันนี้ลูกชายตัวแสบนะครับผมขอมานั่งแจมด้วยสักหน่อยนึง <laughs> บรรยากาศก็เงียบสงบนะครับผมอยู่ ลึกเหมือนกันนะผมจากถนนใหญ่นะฮะนี่ครับบรรยากาศคนก็มาเรื่อยๆนะครับเหมือนว่าคนกำลังจะเดินทางกลับแล้วแวะมาเช็คอินกันนะฮะ ก็จะมีเครื่องเล่นเด็กนะครับผมแล้วก็มีสกายวอล์กคนจนหรืออะไรประมาณนี้นะครับผม <laughs> สกายวอล์กพื้นนะครับผมพื้นไม้ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะ พาขึ้นไปดูด้านบนนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะฮะ ไหนๆก็มาเพชรบูรณ์แล้วก็แวะมาสักหน่อยเนาะเพื่อมาเก็บบรรยากาศเพื่อกลับกรุงเทพนะครับผม อันนี้ก็เป็นสะพานขึ้นไป เป็นบันไดขึ้นไปบนสะพานด้านบนนะครับผมหรือสกายวอล์กคนจนอะไรประมาณนี้นะฮะ สถานที่ก็ตั้งอยู่ในวัดเลยนะครับผมอยู่ในวัดเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะ แปะพิกัดหรือ GPS ไว้ให้นะครับผมก็ไปกด search หากันเอานะครับผม นี่ครับบรรยากาศจากด้านบนนะฮะ ก็เหมือนว่าทำบันไดหรือทำพวกสะพานนี้ก็ล้อมรอบ ต้นไม้ต้นไทรอะไรประมาณนี้ครับผมนี่ครับจุดหนึ่งนะครับผมที่คนมาแล้วนิยมถ่ายรูปนะครับผมภาพหุ่นนางรำนะฮะแล้วก็เป็นสะพานสีแดงนะครับผม เดินเข้าไปก็ นี่จุดนี้ก็หลอนพอควรนะฮะ ถ้ามากลางคืนนะอันนี้ก็เดินระวังศีรษะนะครับผมเพราะไม้ต่ำนะครับผมอันนี้ก็น่าเป็นผีด็อกเตอร์นะหรือผีฝรั่งอะไรประมาณนี้นะครับผม <laughs> ก็เอาเรื่องครับผมก็บรรยากาศก็ดีนะฮะ อันนี้เราก็จะเก็บภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆเนาะมันอาจจะเก็บไปไม่หมดหรอกครับ เพราะว่าผมก็เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปแล้วก็จะแปะไว้ให้ท้ายคลิปนะครับผมว่ามีอะไรบ้างก็ไปเบิ่งกันเด้อพี่น้อง เดินมาก็เจอสาวสวยคนหนึ่งนะผมแล้วก็หลบนะฮะเพราะเขามากับแฟนนะครับผม <laughs> ก็ทำได้สวยนะผมว่านะ นี่จุดด้านล่างนะผมตรงหน้าทางเข้าวัดก็จะเป็นจุด ที่ถวายสังฆทานทำบุญนะฮะนี่ก็เป็นผีอาจารย์หรืออะไรสักอย่างที่ไปชี้ เป็นจุดนะ แต่ส่วนใหญ่นะโอ่งเยอะมากนะผมที่นี่ แก๊งผมอยู่ด้านล่างนะฮะรอทานข้าว สั่ง อาหารไว้ ก็เลยขึ้นมาเก็บบรรยากาศด้านบนก่อนระหว่างรอนะฮะ นี่ครับผมผียอดฮิตทั้งนั้นเลยนะฮะ มกทำได้ดีนะจุดขายของเขานะฮะ ครับก็เด็กๆหนูๆน้องๆก็ขึ้นมาเก็บภาพเก็บบรรยากาศกันนะครับผม ส่วนใหญ่นะครับผมมีแต่คนต่างพื้นที่นะฮะมากัน นะ นี่ครับผม ตุ๊กตาผีในตัวนี้นะ นี่ด้านล่างก็จะเป็นร้านค้านะครับผม เป็นบรรยากาศก็เป็นท้องทุ่งนานะติด ทิวเขาหน่อยๆสวยงามนะครับผม นะครับบรรยากาศดีมากนี่ครับเดอะแก๊งผมก็รออยู่ด้านล่างเลยครับ <laughs> ลูกชายก็ชี้มือขึ้นมาแล้ว <laughs> พาขึ้นมาเมื่อกี้ไม่ขึ้นนะลูกชายผมนะกลัวความสูงปะเดี๋ยวจะลงไปด้านล่างนะผมไปดูร้านค้าว่า มีอะไรบ้างนะครับผม ส่วนเดอะแก๊งผมก็เขาจะสั่งก๋วยเตี๋ยวนะครับผม เดี๋ยวไปดูก่อนสั่งอะไรกันบ้าง นี่ครับผม เมนูของป่าช้าคาเฟ่ก็ประมาณนี้นะฮะตามนี้เดี๋ยวผมก็ถ่ายเอาก็ไปแคปๆไปเบิ่งๆดูเด้อพี่น้อง นี่ครับผมอันนี้ก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะฮะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れないで。